สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูบัตรสินเชื่อ ดิจิตอล ยัวร์แคช-เอ อิออน นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ซึ่งมีจุดเด่นคือผ่อนชำระค่าสินค้าและหรือบริการโดยไม่ต้องใช้บัตรค่ะ แล้วก็เบิกถอนเงินสดโดยไม่ต้องใช้บัตรผ่านเครื่องเบิกเงินสด อิออน ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีส่วนลด สิบ บาท หนึ่ง สิทธิ์ต่อสัปดาห์สำหรับเครื่องดื่มทุกเมนูที่คาเฟ่อเมซอนด้วยค่ะ สำหรับรายละเอียดสินเชื่อตัวนี้นะคะ เป็นบัตรสินเชื่อ ดิจิตอล ยัวร์แคช-เอ จาก อิออน ค่ะ เป็นประเภทบัตรกดเงินสดนะคะ เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ แล้วก็สินเชื่อเพื่ออุปโภคบริโภค และเพื่อซื้อสินค้าค่ะ ซึ่งบัตรกดเงินสดตัวนี้สามารถขอได้โดยที่ไม่ต้องใช้หลักประกัน แล้วก็ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้มีรายได้ประจำทุกประเภทค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของผู้กู้กันนะคะ หนึ่ง ก็คือผู้กู้จะต้องมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ สอง มีรายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือน สาม มีอายุการทำงาน สี่ เดือนขึ้นไป สี่ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน ห้า มีที่อยู่ปัจจุบันหรือสถานที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ให้บริการของ อิออน ค่ะ ซึ่งตรงนี้มีวงเงินให้กู้สูงสุดถึง ห้า เท่าของรายได้นะคะ และคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกอีกด้วยค่ะสำหรับวิธีการสมัครบัตรนะคะ สามารถสมัครได้ สาม ช่องทางค่ะ คือช่องทางอินเทอร์เน็ต ช่องทางไปรษณีย์ และช่องทางการสมัครที่เคาน์เตอร์ อิออน ตามสาขาค่ะ เรามาดูช่องทางแรกนะคะ การสมัครทางอินเทอร์เน็ต จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มใบสมัคร สอง รอรับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ อิออน สาม ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ สี่ ตรวจสอบเอกสารโดยบริษัท อิออน ห้า รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการอนุมัติ และติดต่อสาขา อิออน ที่ท่านสะดวก หก เปิดใช้บริการ ดิจิทัล ยัวร์แคช-เอ ผ่าน อิออน ไทย Mobile Application ที่สาขาค่ะ และถัดมาเป็นวิธีการสมัครด้วยไปรษณีย์นะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มใบสมัคร สอง ส่งเอกสารการสมัครทางไปรษณีย์ สาม ตรวจสอบเอกสารโดยบริษัท อิออน สี่ รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการอนุมัติ และติดต่อสาขา อิออน ที่ท่านสะดวกค่ะ ห้า เปิดใช้บริการ ดิจิทัล ยัวร์แคช-เอ ผ่าน อิออน ไทย Mobile Application ที่สาขาค่ะ และถัดมาเป็นวิธีการสมัครทางเคาน์เตอร์ อิออน นะคะ ตามสาขาที่ท่านสะดวกจะมีขั้นตอนการสมัครดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง คือกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มใบสมัคร ข้อ สอง ตรวจสอบเอกสารโดยบริษัท อิออน ข้อ สาม รอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการอนุมัติ และข้อ สี่ เปิดใช้บริการ ดิจิตอล ยัวร์แคช-เอ ผ่าน อิออน ไทย Mobile Application ที่สาขาค่ะ ซึ่งในส่วนของอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนะคะ ตรงนี้จะฟรีทั้งค่าธรรมเนียมแรกเข้าทั้งบัตรหลักและบัตรเสริมค่ะ ส่วนค่าธรรมเนียมรายปีก็ฟรีเช่นกันทั้งบัตรหลักและบัตรเสริมค่ะ มาดูในส่วนของอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนะคะ อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ อิออน แฮปปี้ เพย์ สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ Your Cash สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ และค่าธรรมเนียมในการกดเงินสดสินเชื่อ Your Cash จะฟรีเมื่อกดเงินสดผ่านเครื่องเบิกถอนเงินสดอัตโนมัติของ อิออน ค่ะ และเพิ่มเติมในส่วนของเอกสารการสมัครนิดนึงนะคะ สำหรับเอกสารประกอบการสมัครสำหรับพนักงาน บริษัท ข้าราชการ และรัฐวิสาหกิจ จะใช้สำเนาบัตรประชาชน และในกรณีใช้บัตรข้าราชการ หรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจ ต้องแนบสำเนาทะเบียนบ้านเพิ่มเติมค่ะ ถัดมาคือเอกสารยืนยันรายได้ เช่นสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย หรือ ห้าสิบ ทวิค่ะถัดมาคือสำเนาบัญชีหน้าแรกและย้อนหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ หก เดือนค่ะ ถัดมาสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ จะใช้เอกสาร สอง อย่าง ก็คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และ สอง สำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรก และสเตทเมนต์ย้อนหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ หก เดือนค่ะ และถัดมาสำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะใช้เอกสารทั้งหมด สาม อย่างค่ะ อันแรกก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ข้อ สอง สำเนาบัญชีธนาคารหน้าแรก และย้อนหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ หก เดือนค่ะ และสุดท้ายคือสำเนาใบทะเบียนการค้า หรือหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัท หรือหนังสือรับรองการจดทะเบียนหจก.ค่ะ ถัดมามาดูสิทธิประโยชน์กันนะคะ สำหรับบัตร ดิจิตอล ยัวร์แคช-เอ สามารถใช้กดเงินสดไม่ใช้บัตร และผ่อนชำระค่าสินค้าหรือบริการโดยไม่ใช้บัตร ประเภทสินเชื่อ อิออน แฮปปี้ เพย์ ได้หลากหลายตามที่คุณต้องการค่ะ จะมีสิทธิประโยชน์ สาม ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง ก็คือบริการสินเชื่อผ่อนชำระค่าสินค้า และหรือบริการโดยไม่ใช้บัตรที่เรียกว่าสินเชื่อ อิออนแฮปปี้ เพย์ บริการสินเชื่อผ่อนชำระค่าสินค้าและหรือบริการต่างๆได้อย่างหลากหลายตามที่ต้องการ อาทิเครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ ทอง เป็นต้นนะคะ โดยสามารถแบ่งชำระเป็นรายเดือน เริ่มต้นที่ สาม เดือน และแบ่งชำระได้นานสูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนค่ะ โดยมีโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้า อิออน ตลอดทั้งปีค่ะ มาดูสิทธิประโยชน์ข้อที่สองนะคะ บริการสินเชื่อเงินสดหมุนเวียนพร้อมใช้ ซึ่งสามารถเบิกถอนเงินสดไม่ต้องใช้บัตร ผ่านเครื่องเบิกเงินสด อิออน ทั่วประเทศ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ หรือหากเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย จะมีค่าธรรมเนียมการเบิกเงินสด สิบสาม บาทต่อหนึ่งรายการค่ะ และสิทธิประโยชน์ที่สามนะคะ คือรับส่วนลด สิบ บาทต่อหนึ่งสิทธิ์ต่อสัปดาห์ สำหรับเครื่องดื่มทุกเมนูที่คาเฟ่อเมซอน เฉพาะเมนูเครื่องดื่มร้อน เย็น และปั่น เมื่อรับสิทธิ์ผ่าน อิออน Thai Mobile Application ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อีออน ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะคะ และสามารถดูรายละเอียดการใช้งานได้ที่แอปพลิเคชัน อิออน Thai Mobile ค่ะ หรือว่าสามารถติดต่อ อิออน Contact Center ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีบริการสอบถามข้อมูลผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติหรือ ไอ วี อาร์ ด้วยนะคะ โดยสามารถติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม กรณีขอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งยอดชำระ สามารถกด สาม ได้เลยค่ะ กรณีเช็คยอดคงเหลือ หรือตรวจสอบการชำระเงิน ให้กดดอกจันได้เลยค่ะ โดยท่านที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ค่ะ ใครที่กำลังมองหาสินเชื่อประเภทบัตรกดเงินสดนะคะ เป็นสินเชื่อที่มีความคล่องตัวมากๆเลย ถ้าเรากดใช้เงินถึงจะเสียดอกเบี้ย ถ้าเกิดเราไม่กดมาใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ยนะคะท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ